สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับมิมคิวหมาค่ะ ก็กลับมาอีกแล้วนะคะกับวิดีโอ reaction ค่ะทุกคน และก็มากับ dance video ของเพลง โลเลของหนุ่มๆวง Atlas นะ แต่ว่าอันนี้เป็นเวอร์ชั่นแบบธรรมดาธรรมดาโลกไม่จำนะคะทุกคนเป็นเวอร์ชั่นพิสดารนั่นเองนะ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าหนุ่มๆวง Atlas เนี่ยจะมา dance video เพลงโลเลแบบพิสดารเนี่ยพิสดารขนาดไหน ก่อนที่เราจะไปดูเนี่ยเดี๋ยวขอมา <coughs> คุยกันเรื่อง costume ของหนุ่มๆกันนิดนึงค่ะทุกคนก่อนที่จะไปเริ่มดู dance video นะ คือมากับคนแรกเลยทางฝั่งทางซ้ายมือสุดนะคะ กับภูมิที่มาพร้อมกับห่วงยาง ห่วงยางนิรภัยนะ เวลาแบบว่าใครจมน้ำก็คือแบบจะโยนห่วงนี้ให้นะคะ รับรองถ้าภูมิจมน้ำนี่คือไม่จมแน่นอน เพราะว่าห่วงยางคล้องคอขนาดนี้นะ แล้วก็ต่อกันกับคนถัดมาทางขวานะคะกับ Nice เข้าใจว่าช่วงนี้แดดแรงฤดูร้อนนะ มากันทั้งแว่นกันแดดทั้งร่มเลยนะคะทุกคน เตรียมพร้อมรับสภาพอากาศมากๆ แล้วก็ต่อมากับ <sighs> แมวน้อย เอาไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าเป็น เสือน้อยนะคะ กับ แทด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 คือมากันเป็นแบบว่า คือเป็นแบบว่าแผงคอราชสีห์มาเลยนะ แล้วก็ในมือถือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้เชียร์นะคะทุกคน คือพร้อมขย้ำแล้วดูมือ คือพร้อมขย้ำแล้ว แล้วก็มากับพี่จูนะ คนถัดมา พี่จูนี่ถือไม้อะไรก็ไม่รู้ทุกคน เดี๋ยวต้องไปดูใน dance video นะ อันนี้มองไม่ชัดนะคะ แล้วก็ต่อมากับ เจ็ท เจ็ทคือมากับผู้เชียร์ลีดเดอร์เหมือนกัน แล้วส่วนอีกมือหนึ่งก็คือเป็นมือแบบว่าพร้อมต่อยมวยเต็มที่ เอ้ย แล้วถัดมาก็คือมิวออนนะคะ ก็คือแชร์กันคนละข้างนั่นเองนะ แทนที่จะแบบว่าใส่กันคนละ เอ๊ะใส่กันทั้งสองมือนะ แต่กลายเป็นว่า เธอข้างหนึ่งฉันข้างหนึ่ง แล้วก็ต่อมากับคนที่โพสท่าได้แบบว่า มาดนายแบบมากๆนะคะ กับ เฮอเออร์วิน มีการโพสท่าจับหมวกเท้าสเอลและไขว้ขา ก็แอบงงๆอยู่เหมือนกันว่าท่านี้มาแต่ใดนะ แล้วก็เอาผู้เชียร์ลีดเดอร์มาทำเป็นวิกผมนะคะทุกคน two-tone กันไปเลยทั้งสีฟ้าแล้วก็ ทั้งสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วงนะ โอเคไหมรอช้าเรามา เริ่มเราชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พร้อมแล้ว เริ่ม คือแค่ costume ก็เห็นถึงความป่วงแล้วทุกคน อ๋อ ไม้ตียุง ไม้ตียุง
ขวดเข้าปากอ่ะ
<laughs> ก็ถือล่ม เต้นไปเลย <laughs>
จากไม่กี่ทีได้คุยกันไม่กี่ครั้ง
และดูเต้นลำบากอ่ะ
อยากให้เราคบกันแต่เธอก็เล่นตัวทำให้ฉันหลงแต่เธอเองก็ไม่ชัวร์
เอ้า พี่เจ็ดมืออีกข้างหายไปไหนแล้ว โอ้ยล่วงล่วงล่วงเออพี่ เอ้า อ๋อขโมยของ Erwin มา มีเสียงหลังไมค์ เฮ้ยมีคนงงมีคนงง ไหนไหน พี่จูคือแบบยืนงง เฮ้ยชิลชิล เออโดนตีแล้วนะ อุ้ยระวังช็อต
But can't get you out of my mind.
อ๋อเดี๋ยวอ่ะ โอ้มาแบบเท่ๆ ปีเดียว มาแล้วเสือ โอ้ยเสือน้อย เห็นแล้วร้อนแทนเห็นแล้วร้อนแทนแคทเลยอะ ขนเข้าปาก
ให้ใจเธอไปร้อยแต่เธอให้ฉันเท่าไร
ฉันเท่าไร
I'm out of my mind มองยังไงก็ไม่เจอเลยคนที่ทำใจเป็นไรแต่ยิ่งไกลเท่าไรก็เหมือนไกลออกไปทุกที
อ๋อ
ออกไปเลย เราได้รู้จักกันแค่นี้ Girl, you gotta look I got the key. I'm on my knees begging you please forget me.
โอ้ยเห็นแทน แล้วร้อนแทน
เธอมัน lonely lonely เธอเอาฉันต้องมาเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ But can't get you out of my mind. เธอเป็นคน lonely lonely เธอมัน
เป็นคนโลเล โลเล
lonely lonely เธอมาฉันต้องเซไม่รู้จะคิดอะไร เธอมัน lonely lonely ทำฉัน
เธอมันโลเล
lonely lonely ก็รู้เธอไม่จริงใจ
พี่จูพี่จู
But can't get you out of my mind.
โลเลเลโย ไม้จะไปฟาดใครครับวันนี้ แทนต้องคอยจับนะไม่งั้นขนปลิวเข้าปาก
ก็รู้เธอไม่จริงใจ But can't get you out of my mind.
โลเลเลโย น่ารักเลยโย โพสหล่อๆโพสหล่อๆ โอ้ขนเข้าปากขนเข้าปาก ใครสังเกตเห็นแทดตอนจบปะขนเข้าปากน้องนะ คิดว่าน่าจะแบบ เข้าปากไปหลายกำมืออยู่นะคะทุกคนในระหว่างการที่ถ่ายคลิปนี้นะ โอ้ยน่ารักมากป่วงมาก เป็นเวอร์ชั่นพิสดารที่อย่างป่วนเลยทุกคน แต่ละคน คือคนที่ดูธรรมดาสุดนี่ และปกติสุดนี่น่าจะเป็นมิวออนกับพี่เจษนะ ส่วนคนอื่นที่อาจจะแบบว่าเป็นเวอร์ชั่นที่แบบพิสดารจริงอะ น่ารัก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  ก็เข้าไปดูในช่อง Official ด้วยนะคะทุกคนช่อง Atlas นะ อย่าลืมเข้าไปดูกันกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กันนะคะทุกคน ก็นั่นแหละค่ะจบไปแล้วนะคะกับ Reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงไปติดตามคลิปที่มันจะปล่อยออกมาหน้าๆด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย